โอ้ข่าวด่วนนะพี่ครับข่าวด่วนอีกแล้วนะครับนะ ข่าวด่วนนะครับพี่ครับย้ำครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน นะครับกดหัวใจมา3ดวงแล้วก็กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่ครับวันนี้ FC ครับล่าสุดนะครับโอ้โหนะครับนะ FC มันหยดติ่งครับ FC ครับ ครับคดีนี้นะครับดูท่าแล้วเหมือนจะ จบกันยาก FC ครับนะล่าสุด FC ครับนะนางกาดำนะครับในนิทานเรื่องนี้ครับได้ออกมาคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปของอีปอบนะครับนะคนหนึ่งนะครับ ที่ออกมาพูดถึง น้าแป้งของเรา นะครับนะในประเด็นที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับอยู่ดีๆครับนะ กาดำนะครับในนิทานเรื่องนี้ครับ ได้เข้าไปคอมเมนต์อีกแล้วครับทุกท่านครับ นะครับสิ่งที่ผมจะอ่านต่อไปนี้นะครับผมแต่งขึ้นมาเองนะครับไม่เกี่ยวกับใครต้องขออภัยทุกท่านด้วย นะครับเป็นการแต่งคอมเมนต์ขึ้นมาเอง ถ้าคอมเมนต์ที่ผมอ่านไม่ตรงกับใครก็ต้องขออภัยด้วยครับที่ผมแต่งขึ้นมาตรงใคร นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าแต่งขึ้นมาเองนะพี่ครับ เสียใจ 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 ตรงที่เราใจดีเกินไป นะคะ อยากเอานะครับ สำลี อุดจมูกตัวเองจริงๆเลยนะคะ คำว่ากตัญญู มันใช้ไม่ได้กับยุคนี้จริงๆ <laughs> กับยุคนี้จริงๆคำว่ากตัญญูมันใช้ไม่ได้กับยุคนี้จริงๆนี่มึงกำลังโพสต์ด่าพ่อแม่มึงเองเหรอ มึงกำลังคอมเมนต์ใส่พ่อแม่มึงเหรอ มึงเสียใจอะไร กาดำเสียใจครับพี่ครับออกมาเสียใจแล้วพี่ครับนะ ออกมาคอมเมนต์เสียใจเรียกร้องความสนใจจากใต้คอมเมนต์ ของอีป้าคนหนึ่งที่อยู่นะครับนะต่างแดนที่หนีหมายจบนะพี่ครับว่าเราเสียใจนะ เราเสียใจตรงที่เราอะ ใจดีเกินไปจริงๆนะครับนะ <laughs> อยากเอาสำลีอุดจมูกตุย <coughs> นะคำว่ากตัญญูเนี่ยนะครับ มันใช้ไม่ได้กับยุคนี้จริงๆเลยนะคะฉันเสียใจค่ะเสียใจค่ะเสียอกเสียใจค่ะ มึงจะกล้าอุดไหมมึงจะกล้าสำลีอุดจริงปะ นะ อุดให้ตุยไปเลยไปชิบหายนะครับอุดให้ตุยไปเลย ฮะ ใจดีกับใจดำมันต่างกันนะเขียว เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าจระเข้ครับนะจระเข้ได้เอาโพสต์ คำว่ากตัญญูนะครับนะ ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับ และทุกวงการจ้ะ ยกเว้นคนเนรคุณ คนสารเลวเท่านั้น ที่คิดแบบนี้นะคะ แล้วคนที่พูดว่าครอบครัวนรกเนี่ย แต่ไปฟ้าแม่นอกไส้เนี่ย นรกน่ะมาด่าพ่อแม่แท้ๆของตัวเองเนี่ย มันสุดจะอุบาทสุดจะบรรยาย ทั้งกายวาจาจิตใจว่าปะเนรคุณ เนรคุณคนไม่มีวันเจริญ เชื่อเราไหมเขียวนะครับ มึงจะเสียอกเสียใจอะไรเขียว ฮะ มึงเสียอกเสียใจอะไร กูถามมึงหน่อยนะครับ คนอย่างมึงเนี่ย มันเนรคุณคน มันทำอะไรไม่เจริญหรอก มึงเชื่อกูดิ มึงเชื่อกูปะล่ะ มึงเชื่อกูดินะครับ มึงกตัญญูกับใคร ฮะ กับพ่อกับแม่มึงยังไม่กตัญญูเลยคำว่ากตัญญูมันใช้ไม่ได้ยุคนี้จริงๆ นี่มึงเปรียบเทียบพ่อแม่แบบนี้เหรอ หรือว่ายังไงกูไม่เข้าใจเลยกูไม่เข้าใจเลยการว่ากตัญญูมันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อนี่มึงกำลังโพสต์ด่าคอมเมนต์ด่าพ่อด่าแม่มึงใช่ไหมเนี่ย มึงนี่มันอกตัญญูมึงจำคำกูไว้นะ <coughs> เอาเลยครับ มึงจะเอาสำลีหรือจะเอาผ้าขี้ริ้วอุดจมูกสำลีเนี่ยมันเอาไว้อุดคนที่เขาตุยไปแล้วนะครับสำลีเนี่ยนะคือนี่กำลังอุ้ยคิดจะฆ่าตัวตุยเหรออยากเอาสำลีอุดจมูกตัวเองจริงๆเอาเลยครับสำลีนี่มันอุดจมูกคนที่เขาตุยนะเฮ้ยดำคอมเมนต์อยากตุยเหรอหรือว่าไงครับดำคอมเมนต์อยากตุยหรือว่ายังไงครับกูถามมึงหน่อยสิอะไรเนี่ยคนที่เราที่เอาสำลีอุดจมูกเนี่ยอุดหูเนี่ยคือคนที่เขาตุยนะครับไปเอาเลยไปมึงเจอน้ำนะมึงเจอคลองเจอห้วยไหนน้ำมึงแรงมึงกระโดดเลยตุ้มหรืออยู่หน้าบ้านนะมึงเดินไปรถชนตุ้มไปอยากตุยไม่ให้เหรออยากตุยเฮ้ยเสียใจดำอยากตุยโอ้ยคำว่ากตัญญูมันใช้ไม่ได้จริงๆไปเลยไปเถอะคิดอะไรไม่ออกน่ะมึงเสียใจขนาดนี้เลยมึงแพ้คดีฟาร์มเนี่ยฮะฮะกูถามมึงหน่อยดิ มึงเดินไปหลังบ้านนะ แดกเป็ด แดกเป็ดเลย หรือแดกแฟบก็ได้ ไปแดกแฟบ ไปแดกแฟบ มึงเชื่อกูสิไป แหมอยากตุย <coughs> อยากตุย เราอยากตุย เราอยากตุยจริงๆเลย เราเสียใจ <laughs> เราเสียใจที่เราเคยให้ใจคนเหล่านี้ สุดท้ายเราก็มาแพ้คดีแพะ ทำไม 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 ทำไมต้องมาแพ้คดีแพะ เอ้ย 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 นะครับ FC เป็นไงครับ เป็นไง เป็นไงล่ะ อีปอบ อับอายขายขี้หน้าไหมนะ แพ้คดีอ่ะ มึงอับอายขายขี้หน้าไหมที่มึงทำให้มึงแพ้คดีเนี่ย มึงรู้ยัง มึงเคยพูดอะไรไว้เยอะเป็นไงวะครับ วันนี้เป็นไง วันนี้เป็นไง หืม อีปอบ วันนี้เป็นไง แพ้คดีแล้วเนี่ย กราบตีนในไหลหรือยัง กราบตีนในแป้งหรือยัง หืม กราบตีนในแป้งหรือยัง กูถามหน่อยสิ กูหัวจะปวด FC ครับ ผมแบบไม่เคยแบบ หัวจะปวดครับ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้สิครับ <laughs> อยากตุย <laughs>